ใครบ้างที่จะปฏิเสธของทอดได้ลง โดยเฉพาะหนังไก่ทอด เรียกว่าเป็นของโปรดของแม่เลยค่ะ แต่จะทำหนังไก่ทอดทั่วไปก็ไม่ใช่แม่ วันนี้จะมาแจกสูตรหนังไก่สวรรค์ สูตรจากนิตยสารแม่บ้าน เล่มที่ เก้าสิบห้า ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จะอร่อยน่ากินขนาดไหน ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ หั่นหนังไก่เป็นชิ้นสี่เหลี่ยม โขลกรากผักชี กระเทียม พริกไทย รวมกันให้ละเอียดใส่กุ้งสับ ไข่ขาว เกลือป่น ผสมให้เข้ากัน ตักเนื้อกุ้งใส่ลงในหนังไก่ แล้วพับทบกันให้สนิท ยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดไฟปานกลางจนสุก ยกลง พักให้สะเด็ดน้ำ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพืชพอร้อน ใส่หนังไก่ที่เตรียมไว้ลงทอดจนเหลืองกรอบ ตักขึ้น พักให้สะเด็ดน้ำมัน โขลกพริกชี้ฟ้า กระเทียม ให้ละเอียดใส่น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย เกลือป่น คนให้เข้ากัน ยกขึ้นตั้งไฟอ่อน เคี่ยวพอข้นเหนียว ยกลง หนังไก่ทอด สอดไส้กุ้งสับ กรอบนอกนุ่มใน ยิ่งกินกับน้ำจิ้มรสกลมกล่อม ก็ยิ่งเข้ากัน อร่อยเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยค่ะ ใครมองหาเมนูของทอดกินเล่นเพลินๆ ก็ขอแนะนำเมนูนี้เลย รับรองว่าติดใจกันทุกคนค่ะ